วันนี้เรามาเข้าเล่มกระดูกงูกันดีกว่านะครับ เข้าเล่มกระดูกงูในการอีกหนึ่งเข้าเล่มที่คนนิยมใช้นะครับก็มีกระดูกงูสันเกลียวนะครับแล้วก็สันปฏิทินที่คนนิยมใช้นะครับแล้วก็จะมีอย่างอื่นก็จะเป็นอย่างเช่น ใส่สันรูดหรือว่าเย็บแม็กนะครับหรือว่าจะเป็นสันหนังสือ นะครับที่เข้าเล่มหนังสือวิจัยอะไรพวกนี้นะครับก็เช่นกันในการเข้าเล่ม การเข้าเล่มกระดูกงูนะครับให้เราเลือกกระดูกงูให้เหมาะสมกับไซส์ขนาดงานนะครับก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กก็คือไซส์นี้นะครับเรามาดูไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็คือไซส์นี้นะครับนี่ความหนาจะต่างกันมากนะครับไซส์นี้ก็หลักสิบไม่กี่สิบหน้านะครับไม่กี่สิบแผ่นนะครับส่วนไซส์นี้ก็จะได้เป็นร้อยแผ่นหลายร้อยแผ่นนะครับ ความหนาก็จะต่างกันสามารถ วัดงานดูก่อนนะครับอันนี้งานที่เราเลือกมานะครับ วิธีวัดความหนาของงานนะครับก็คือเราเอามาเทียบกันนะครับว่า ความหนาของงานน่ะ ความหนาของงานตรงนี้นะครับกับเล่มนี้กับสันตัวนี้นะครับสันตัวนี้ต้องเลยงานขึ้นมานะครับตัวโค้ง ตัวโค้งของสันนะครับ จะต้องเลยงานขึ้นมาเลยเนื้องานขึ้นมานะครับ อาอาจจะไม่โฟกัสนะครับนี่อาจต้องเลยงานขึ้นมา ก็จะใส่ได้นะครับอันนี้เราก็มาเจาะแต่ว่างานนี้นะครับจะเป็นการเจาะ ด้านแนวเปิดแนวนี้นะครับ แนวขวางแนวยาวนะครับไม่ใช่เป็นแนวสันข้างตามปกตินะครับปกติเราจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เราจะเป็นด้านแนวยาว ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะตัดก่อนที่จะเจาะรูนะครับ เราต้องมาปรับขนาดของเครื่องนะครับ เครื่องเจาะตรงนี้นะครับให้ เจาะด้านข้างได้พอดีนะครับ เจาะด้านข้างได้พอดีเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูในส่วนต่างๆของเครื่องนะครับเครื่องตอนนี้ก็เครื่อง เจาะกระดูกงูนะครับตรงนี้ ที่เราเห็นนะครับเหล็กที่ยื่นตรงนี้นะครับก็คือว่าเหล็กที่เราจะใช้เจาะ นะครับเหล็กที่เราจะใช้เจาะทุกเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราดึงออกมาแปลว่ารูนั้นจะไม่เจาะนะครับจะเว้นรูนั้นไว้อย่างเช่น รูแรกเราไม่เอานะครับเราก็ เหลือรูอื่นรูอื่นก็คือจะเจาะปกติแต่รูนี้จะเว้นไว้นะครับ อันนี้ก็คือรูที่เราต้องการเจาะนะครับจะเจาะให้ตรงรูนี่ก็คือเหล็กมันก็จะลงมานะครับ เนี่ยเหล็กมันก็จะลงมาตามจุดดำเลยรูมันก็จะจะไป เนี่ยรูมันก็จะไปเจาะตรงจุดดำๆนี่นะครับ ทั้งเล่มก็คือจะเจาะตรงนี้ นะครับคราวนี้ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือตัวปรับกระดาษอย่างเช่นนะครับ เนี่ย สมมติงานตรงนี้นะครับเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะเริ่มตรงนี้นะครับเราก็ต้องตั้งค่าตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ไซส์กระดาษมันตรงนะครับ อย่างเช่นอ่าเรามาดูนะสมมุติว่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะเหลือที่นิดนึงนะครับ จะเหลือที่นิดนึงนะครับ เราก็เราก็จะเจาะติดรูตรงนี้นะครับรูสีดำ ส่วนด้านนี้ถ้าเราเจาะแบบนี้นะครับเราตั้งค่าเราดูด้านนี้แล้วนะว่ามันเหลือนิดนึงนะครับ เรามาดูด้านนี้ ด้านนี้ถ้าเราเจาะ ก็ยังเหลือพื้นที่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราลองมาเจาะอ่ะ อันนี้พับครึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปด้านใน ใส่ให้ชนด้านในนะครับ นะครับแล้วก็ชิดด้านนี้นะครับ แล้วก็ลองเจาะดูนะครับ ก็คือโยกคันโยกตรงนี้ อ่า เรามาดูกันนะครับอ่า หัวไม่ขาดท้ายไม่ขาดนะครับโอเคแบบนี้ได้ไซส์นี้ได้แต่ว่าถ้าไซส์เนี่ยครับตรงนี้มันขาดหรือว่าด้านนี้มันขาดนะครับ ให้เราปรับตรงนี้นะครับขยับซ้ายขยับขวาแล้วก็ลองวัดระยะดูอย่าเพิ่งใส่งานไปนะครับ นะครับอันนี้เราลองดูก่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเจาะงานกัน ให้เราเตรียมงานให้เรียบร้อยนะครับเรียงงานให้ถูกต้องนะครับ ข้อดีอีกอย่างของการเข้าเล่มแบบกระดูกงูนี้ก็คือว่านะครับนอกจากที่เราจะเปิดอ่านได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วนะครับข้อดีอีกอย่างก็คือ อ่าเวลามีงานที่จะเอามาเพิ่มนะครับหรือว่างานไหนเกินนะครับเราก็สามารถเอาออกได้ นะครับแล้วก็ถอดแล้วออกได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังเรื่องแผ่นใสนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแผ่นใสมันจะดูดกระดาษ เวลาเราเจาะมันจะมีปัญหานะครับ อันนี้ได้แล้ว เราทำการเจาะนะครับ อ่าเรามีปกใสนะครับปกใสด้านหน้า ปกใสด้านหน้าเราจะเจาะวางด้านหน้าแล้วเจาะเลยไม่ได้นะครับเราต้องเอา กระดาษมาลองนะครับ ลองหน้าลองหลังก่อนที่จะเจาะนะครับ หรือว่าเราจะไปเจาะตอนหลังเลยทีเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เอากระดาษรองมันจะขาดนะครับ ก็ต้องจัดให้ดีนะครับ ให้พอดีนะครับ แล้วเราก็ใส่ไป เวลาเจาะเอาด้านไหนเข้าก็ต้องเอาด้านนั้นเข้าทั้งเล่มนะครับ นี่นะครับเราได้แล้วนะนี่ ที่เราจะเปิดอ่านก็คือเราจะเปิดด้านนี้นะครับ เราใส่ด้านไหนเราก็ต้องใส่ด้านนั้นตลอดนะครับ ถ้า ใคร ที่ใช้เข้าเล่มกระดูกงูเยอะๆนะครับเครื่องเข้าเล่มกระดูกงูก็มีตั้งแต่หลัก สองพัน สามพัน ขึ้นไปนะครับ ก็มีนะครับ แต่ว่าก็ต้องดู ถ้า ถ้าราคาแพงแปลว่าของดีหน่อย body จะเป็นเหล็กนะครับ จะทน จะใช้ได้นานกว่านะครับ เพราะว่าเหล็กพวกนี้ก็ต้องแข็งนะครับ ไม่งั้น เวลาเราเจาะไปนานๆ เจาะกระดาษหนาๆนี่ครับ มันก็เสื่อมได้นะครับ พอเสื่อมได้เจาะไม่เข้านะครับ ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้อง ซื้อใหม่นะครับ หรือว่าถ้ามีที่ไหนซ่อมหรือว่าเรารื้อซ่อมเองได้ก็ก็ดีนะครับ พยายามอย่าใส่เยอะนะครับ เวลาเจาะ เพราะว่ามันจะทำให้ เราเจาะ ยากลำบากนะครับ บางทีงานมันจะเข้าไปไม่ถึงสุดไอ ตัวเจาะนะครับ ไม่สุดไอเหล็กด้านในนะครับ แน่นอนว่าถ้าใครเปิดร้านถ่ายเอกสารก็จะต้องมีเครื่องกระดูกงูอยู่แล้วนะครับ ใช้เป็นประจำนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เย็บเรียบร้อย เอาแผ่นใสนะครับ ที่เรารองกระดาษไว้ เอามาไว้ด้านหลัง จัดเรียงรูปเล่มให้เรียบร้อยนะครับ สมมุติถ้าเขาจะเอางานมาเพิ่มหรือว่า เอามาเพิ่มนะครับ หรือว่าจะแก้ก็สามารถทำได้ถอดมาแล้วใส่ใหม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมีงานเพิ่มขึ้นก็สามารถ ที่จะ เพิ่มไซส์ขนาดอันนี้ให้เป็นไซส์ใหญ่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้แฟ้มเราก็ ใช้เป็นกระดูกงูแทนก็ได้นะครับ ก็เปิดอ่านง่ายนะครับ คราวนี้เวลาเราใส่นะครับเราก็ ปกติแล้วก็คือเราก็ง้างกระดูกงูออกมานะครับ แล้วก็ใส่ ใส่เนี่ยเราก็ต้องดูรูให้พอดีนะครับ เพราะว่าส่วนที่เกินยังไงเดี๋ยวเราตัดทิ้งกันนะครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็ โยกออกมานะครับ ให้เป็นเล่ม ให้เป็นเล่มอย่างนี้นะครับ โอเค ใส่ได้แล้ว คราวนี้เราก็มาตัดส่วนที่เกินนะครับ ทั้งสองด้าน ตัดให้พอดีเล่มเรานะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ เป็นที่เรียบร้อยก็จะพอดีนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือการเข้าเล่มกระดูกงูแบบ แบบแนวยาวนะครับ แนวขวางนะครับ ถ้าเกิดเป็นเข้าเล่มกระดูกงูแบบ ปกติก็คือจะเปิดด้านนี้ด้านข้างนะครับ เปิดด้านข้าง เหมือนเราอ่านหนังสือทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นแนวยาวก็จะเจาะด้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเข้าเล่มกระดูกงูนะครับ กระดูกงูก็มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะครับ บางอันก็มีสีส่วนใหญ่ที่จะมีนะครับ ที่มีให้เลือกก็จะ ประมาณนี้นะครับ สีประมาณนี้ไม่ไม่ห่างกันมาก ไม่มีสีอะไรแบบ พาสเทล อะไรแบบนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็จะมีสีประมาณนี้ เป็นพลาสติกนะครับ สัน ถ้าเรียกก็เรียกว่าเป็น สันห่วงกระดูกงู นะครับ สันห่วง พลาสติกนะครับครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าเล่มอีกแบบหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับในการเข้าเล่มกระดูกงู ถ้ามีใครสนใจที่ทำร้านถ่ายเอกสารหรือว่าสงสัยในส่วนไหนนะครับ ก็สอบถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ